เตรียมขนมปังให้ง่ายและสะดวกด้วย SGE เครื่องหั่นขนมปังรุ่น BS ที่สามารถหั่นได้ถึง สามสิบเอ็ด ชิ้นในครั้งเดียว ใช้งานง่ายวัสดุสแตนเลสไม่เป็นสนิมรับประกันคุณภาพ หนึ่ง ปีเต็มพร้อมให้คุณสัมผัสประสบการณ์การเตรียมขนมปังที่ดีที่สุดแล้ววันนี้ สวัสดีครับ ขอแนะนำ SGE เครื่องหั่นขนมปังรุ่น BS คุณกำลังมองหาเครื่องหั่นขนมปังที่สามารถทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพใช้งานง่าย และมีความทนทานใช่ไหม ขอแนะนำเลย SGE เครื่องหั่นขนมปังสไลด์ขนมปัง รุ่น BS ที่จะช่วยให้การเตรียมขนมปังของคุณเป็นเรื่องง่ายและสะดวกขึ้น คุณสมบัติเด่น วัสดุสแตนเลส สามร้อยสี่ ทำจากสแตนเลสที่ไม่เกิดสนิมปลอดภัยต่อการใช้งานและทำความสะอาดง่าย การหั่นที่แม่นยำ หั่นขนมปังได้หนา หนึ่งจุดสอง และ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร จำนวนมากถึง สามสิบเอ็ด ชิ้นต่อครั้ง ใช้งานง่าย เพียงกดเปิดสวิตช์ก็สามารถใช้งานได้ทันที กำลังผลิตสูง สามารถทำงานได้ต่อเนื่องเป็นเวลานานเหมาะสำหรับการใช้งานเชิงพาณิชย์ รองรับขนมปังยาวสุดถึง สามสิบเก้า เซนติเมตร ไม่ว่าขนมปังจะยาวแค่ไหน เครื่องนี้ก็สามารถจัดการได้ ใบมีดสแตนเลสคุณภาพสูง ใบมีดคมแข็งแรงทนทาน รายละเอียดสินค้า ขนาดเครื่อง ห้าสิบสี่คูณหกสิบสี่คูณหกสิบหก เซนติเมตร น้ำหนักสุทธิ สี่สิบสี่ กิโลกรัม พลังงาน ใช้พลังงาน สามร้อยเจ็ดสิบ วัตต์แรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ประเภทการรับประกัน รับประกันจากผู้ผลิต SGE เครื่องหั่นขนมปังสไลด์ขนมปังรุ่น BS คือคำตอบสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องหั่นขนมปังคุณภาพสูงใช้งานง่าย และมีประสิทธิภาพสูงสุด สั่งซื้อวันนี้และสัมผัสประสบการณ์ใหม่ในการเตรียมขนมปังที่สะดวกและรวดเร็ว สนใจกดสั่งซื้อสินค้าตามลิงก์ที่ได้แนบมาพร้อมนี้แล้วนะครับ ขอขอบพระคุณมากครับ